สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆนะครับ เนื่องในวันอาเซียนนะครับ ก็คือวันที่ แปด สิงหาคม พศสองห้าหกสี่ นี้นะครับ คราวนี้ครูจะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาเบื้องต้นนะครับ ในวันอาเซียนนะครับ อาเซียนเนี่ยหรือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญาณกรุงเทพ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยของ ห้า ประเทศสมาชิก อันได้แก่ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย ได้มีการลงนามร่วมกันนะครับ ที่วังสราญรมย์ กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองห้าหนึ่งศูนย์ โดยมีจุดมุ่งหมายนะครับ คือเพื่อให้ความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เพื่อยกระดับการครองชีพ และฐานะทางเศรษฐกิจ และความเจริญในทางเทคนิค วิชาการร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิก ซึ่ง ทั้งนี้ได้มีการกำหนดให้วันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งสมาคม อาเซียน ถือเป็นวันสำคัญในการจัดกิจกรรมสำคัญต่างๆ ในแต่ละประเทศสมาชิก และในปัจจุบันได้มีการเรียกชื่อกันว่า วันก่อตั้งสมาคมอาเซียนย่อๆว่าวันอาเซียน เพื่อให้สะดวกต่อการจดจำนั่นเอง คราวนี้เรามาดู ห้า ประเทศแรกนะครับ ที่ ก่อตั้งก็คือ ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซียเนี่ย วันที่ แปด สิงหาคม พศสองห้าหนึ่งศูนย์ ต่อมาก็ตามด้วยประเทศบรูไน ดารุสซาลาม แปด มกราคม สองห้าสองเจ็ด ต่อมา ประเทศเวียดนาม ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าสามแปด พอถัดมาปุ๊บก็เป็นประเทศลาวพม่า ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าสี่ศูนย์ ต่อด้วยกัมพูชานะครับ สามสิบ เมษายน สองห้าสี่สอง คราวนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับ อันนี้จะได้ มีเกียรติบัตรด้วย เรามาดูกันนะวิธีการร่วมกิจกรรมยังไง นี่สมมุตินะครับ การร่วมกิจกรรมก็คือจะมีลิงก์แบบทดสอบให้นักเรียนก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็เข้าไปตอบคำถาม สมมุติเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ผลคะแนนนะ เขาบอกว่าที่ตอบถูกต้องได้คะแนน แปดสิบ ขึ้นไปก็คือ แปด ข้อขึ้นไปเนี่ยถึงจะได้รับวุฒิบัตรเนาะ นักเรียนก็จะได้วุฒิบัตรเนี่ยทาง e-mail ของนักเรียน คราวนี้ นักเรียนจะไปเข้าไปกดดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้อย่างไร นักเรียนก็เข้าไปที่ Gmail ของนักเรียน อันนี้ครูสาธิตในมือถือเลยนะ เพื่อนักเรียนจะง่าย อันนี้คือ อันนี้คือแบบทดสอบหลังทำเสร็จแล้วเนี่ย จะมีผลคะแนนขึ้นเลย อ่า คราวนี้เราก็ไปที่แอปพลิเคชันก็คือ Gmail นี่ตรงนี้ Gmail ของนักเรียนอาจจะอยู่ตามเนี่ย Google มาเนี่ย เนี่ย นักเรียนเข้าไปดูอันที่มันเขียนว่า Gmail อะครับ เนี่ย ตามไอ้พวกอันนี้ต่างๆ พวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย Gmail กดเข้าไป อ่า เมื่อนักเรียนกดเข้ามาปุ๊บ อ่า คราวนี้นักเรียนมาดู ก็คืออย่างเช่นของครูเนาะ เกียรติบัตรมันเข้ามาแล้ว เกียรติบัตรมันเข้ามาแล้ว มันก็จะอยู่ นี่ อันแรกเลยเห็นไหม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมาร นักเรียนก็กดเข้าไป กดเข้าไป อ่า นี่ มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดเกียรติบัตร กดยังไง ให้นักเรียนกดเข้าไปในรูปดาวน์โหลดเกียรติบัตร อ่า กดเข้าไป เนี่ย ไฟล์ก็กำลังดาวน์โหลดเลย ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดแล้ว อ่า นี่ เห็นไหม เกียรติบัตรก็จะขึ้น หรือนักเรียนจะใช้เป็นแคปหน้าจอก็ได้ แคปหน้าจอ แล้วก็ตัดขอบเอาเนาะ หรือจะเอาทั้งหมดนี้เลยก็ได้ เมื่อร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเอานำไปโพสต์ แล้วก็ตามเงื่อนไขของที่ครูแจ้งเอาไว้เบื้องต้นได้เลยว่าลักษณะการโพสต์ยังไง มีต้อง ต้องอะไรนะ ต้องเฮ เอ่อ ตั้งหัวข้อว่ายังไงเนี่ย อันนี้นักเรียนก็กดดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปแล้ว นะ หรือนักเรียนจะแคปหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตัดขอบเอา คราวนี้พอนักเรียนดาวน์โหลดไปปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ในไฟล์ นะ เราก็กดเข้ามาดูว่าไฟล์ที่ เราดาวน์โหลดไว้ เอกสาร อ่า มาดูเอกสาร รอแป๊บหนึ่ง เอกสารที่ดาวน์โหลด อ่า คราวนี้มาดู นักเรียนก็กดอันแรกเห็นไหม ที่ชื่อนักเรียน ก็เปิด ใช้แอปเปิด อ่า เนี่ย แค่นี้ครูก็ได้แหละเนี่ย ครูก็แคปหน้าจอเนี้ยก็ได้ แล้วก็ตัดขอบเอา แล้วก็ตัดขอบเอาก็ได้